ก็มีวันนี้
ครับครับก็ก็ดีใจครับผมก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีเนาะที่ผ่านมาก็ประมาณสองปีกว่าๆเนาะที่แบบอ่าเกือบสามปีที่รอมาเพราะแบบเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆนะครับผมจนวันนี้แบบได้มีกำหนดฉายกำหนด
เกือบสาม
on air แล้วก็คือวันนี้นั่นแหละวันแรก อี พีแรก
ใช่ครับผมก็
ใช่ครับผมก็
ในที่สุดอยากใช้คำว่าในที่สุด
อืม
มากๆเพราะว่าคือ อย่างผมเป็นนักแสดงอยู่ในโปรเจกต์เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช
แล้วมันถึงในที่สุดแล้วก็แฟนๆอีกด้วยที่แบบเขารอกันมาคือ
่
ที่ผ่านมาคือตั้งแต่เราประกาศทำซีรีส์เชือกป่านมาคือแบบว่าจะทำแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีแบบว่าเจอปัญหานู่นนี่นั่นจนในที่สุดเห็นไหมมันก็ยังลงล็อกในที่สุดสักทีครับ
อ่า ใช่ ใช่ในที่สุด ครับผม
ก็ดีใจฮะ
อืม ตลอดระยะเวลาที่ถ่ายทำมามันใช้สองเดือนป่ะ สองหรือสาม
ดู
ประมาณสามเดือนสามเดือนนิดๆ
สาม
อืม
ใช่ครับผมก็ช่วงนั้นก็คือเราก็ทุ่มให้กับเชือกป่านอย่างเดียวแล้วก็คือถ่าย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 คิวช่วงไหนว่างก็ถ่ายอย่างเดียวเลยใช่ครับผม
ใช่ครับผม
อืมความตื่นเต้นมันเป็นยังไงบ้างที่จะในตอนถ่ายอ่ะ
ความตื่น
แล้วหลังจากที่ซ้อมมานานว่าจะถ่าย
อืม
มันเคยตื่นเต้นแล้วมันก็หายตื่นเต้นแล้วก็กลับมาตื่นเต้นอีกรอบ
ใช่ <laughs> ก็มาตื่นเต้นอีกรอบใช่ครับ
อันนี้พูดจริงๆครับผมเออคือตอนถ่ายเงี้ยมันก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นธรรมดาเนาะเพราะว่าสิ่งที่เราแบบว่ารอมานานแล้วมันได้เริ่มทักทีอะตอนถ่ายจำได้คิวแรกคือได้เจอ
อ่า
ใครบ้างนะ
เชื่อไม่
ได้ถ่ายหรือเปล่าได้ถ่ายหรือเปล่า
ขานชื่อขานชื่อ คิว
ไม่เจอเจอเยอะ
คิวแรกเราสองคนที่หอ
ไม่คิวแรกสระว่ายน้ำ
ใช่
ไม่ไม่ไม่จะถ่ายด้วยกันไหมบุญก็เปรมถ่ายด้วยกันไหมหรือคนละ
ที่ถ่ายเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
แยกเรื่องกันไหมวะเนี่ย
เรื่องกัน
อยู่แล้ว
คิวแรกสระว่ายน้ำ
เอาเหรอ
ใช่คิวแรกสระว่ายน้ำ
อ่า
ใช่ก็ที่เจอกันหลายๆคน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็ได้มาเจอพี่โอมพี่ฟุกอีก
อ่าใช่ใช่ค่อยกลับมาแบบ
ที่แบบว่าใช่ครับอันนั้นเป็นคิวแรกก็รู้สึก
อ่า
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไปทาง
ก็คือเรื่องเดียวกันน่ะเนอะ
เรื่องเรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันนะ
เรื่องเดียวกันครับ
ฟูกับอมแบบว่าคือเราส่งต่อยังไงบ้างกับด้ายแดงมาเชือกป่าน ในใน part นี้เราเป็นยังไงบ้าง
<laughs>
โอ้โห
คิดก่อนเลย
<laughs> ดีใจครับ คือเหมือนได้กลับมา reunion กันอีกครั้งแบบว่า
อ่า
ครับ
เพื่อนๆครบทีมแล้วก็มีแบบเพื่อนๆใหม่ๆด้วย ผมว่าโอ้โห full team นี้เรา หนักมันแน่นอนครับผม
ครับ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าเหมือนที่เปรมบอกคือโปรเจกต์นี้แฟนคลับหลายคนคือรอติดตามมากันหลายเป็นปี
ครับ
จนในที่สุดมันได้เริ่มถ่ายทำแล้วก็ได้ on วันนี้เป็นวันแรกอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับทีมงานแล้วก็นักแสดงคนเดิมๆแล้วก็นักแสดงใหม่ๆด้วยครับผม
ครับ
แล้วเป็นทำขนมอยู่ไหมครับในเรื่อง
ไม่ได้ทำ
<laughs> ไม่แต่แต่แต่ฟุกขายเปิด
แต่ว่ามีมีมีในเรื่อง
เอาเปิดร้านขายเลย
เปิดร้านกาแฟอยู่
เปิดร้านกาแฟนะฮะ
ในชีวิตจริงนะครับ
เออในในชีวิตจริง
แต่ว่าในเรื่องแต่ในเรื่องถามว่าอย่างอย่างน้องพามในเรื่องมันมีทำขนมใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะมีขนมมาให้แบบเพื่อนๆในแก๊งในชมรมว่ายน้ำกินบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จริงๆเส้นเรื่องมันแบบว่าขนานกันอย่างเงี้ยเฮ้ยเรามีแบบว่าหลุดอะไรไปไหมพอแบบห่างกันไปหลายปีกลับมาเจออะไรเงี้ย
หรือต้องกลับไปดูใหม่ไหมว่าเพื่อความ continue
อ่า
อ่าก็ก็มีบ้างหลังจาก
คิวแรกๆอาจจะเป็นคิวแรกๆครับผมที่ต้องแบบต้องรื้อฟื้นนิดนึงเพราะก็อย่างที่บอกเลยเวลามันนานมากเนาะกว่า
เออ ใช่ครับ
ใช่
จะได้กลับมาถ่ายทีใช่ครับผมก็ต้องทำการบ้านเยอะนิดนึง
ใช่ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นขนานด้วยความที่แบบว่าความต่อเนื่องมันก็ต้องแบบว่าเราก็ต้องทำการบ้านแล้วก็เออเขาเรียกว่าละเอียดมากๆพอสมควรโดย
ใช่ครับผม อืมอืมอืม
ใช่
เฉพาะพี่พี่พี่นิวพ่วงกับครับผมเขา
ผู้กำกับพี่นิว
ใช่ครับผม
ก็นั่งปวดหัวอยู่หน้ามอนิเตอร์ประจำทุกวันแล้วก็โอ้ย เราเล่นนะเราเล่นไม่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 
ไม่ไม่มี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 
คือแบบว่าพี่นิวเขาทำงานหนักมากจริงๆอะตัวเพราะว่ามันเป็นเส้นเรื่องเดียวกันและเป็นไทม์ไลน์ที่ต่อกัน
ใช่ใช่ครับ ใช่อยากอยากให้ดูจริงๆ
มันเคยสร้างไปแล้วไง
ใช่
คือเราจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เราก็ต้องแบบว่าเอ้ย ตรงนี้ละเอียด
ทำให้มันต่อ
อืม
อย่าง
ละเอียดต้องต่อกัน
อย่างด้ายแดงเนาะกับดราม่าน้ำตาท่วมจอเยอะแต่เชือกป่านนี่อะไรคะเป็นแบบ ซีรีส์ตลกใช่ไหม
ตลกตลกครับผมตลกจริง
จริงๆเนี่ยโดนโดน
เห็นตะโกนด่าอยู่เลยเนี่ย
โดน
ๆเออ
สตูดิโอวาบิซาบิหลอกทุกคนที่บอกว่า
จริง
บันแท็ก คือจริง ๆ แล้วมันเป็นซีรีส์ตลกจริง ๆ นะฮะ
ใช่ใช่จริงๆจริงๆเชื่อเถอะนะ
เขาหลอกซ้อนหลอกฮะ
ใช
น้ำตาแตกแน่นอนผมว่า
ตลก่ครับตลก
โอมโอม
สี่คนต้อง continue character จากด้ายแดงมายังไงบ้าง
โอ้
โอ้ย
ต้อง
โอมโอมฟุกดีกว่าน่าจะเยอะใช่
คือคืออย่างที่เราเราถ่ายสถานที่เดิมๆนะครับเราเราได้เห็นอะไรหลายอย่างเราก็ทำการ remind เราเอาบทเก่ามาอ่านเรามีการ
อืม
อ่า
แบบให้ continue ต่างๆพี่นิวหรือแบบทุกคนคือแบบผมว่าโอ้โหมันต่อเนื่องกันหมดนะครับผม
ใช่ ครับ
ก็พยายามจะเป็น ตัว character เดิมให้ให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ในเรื่องของเส้นเรื่องของตัวละครเราก็ดูด้ายแดง
อ่า
เทียบคู่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับว่าเหตุการณ์ช่วงนี้เนี่ยในในด้ายแดงมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ใช่แต่นอกเหนือจากเราก็ยังมีบอสตันกับแซมมี่ที่เคยเล่นด้วยอันนั้นก็ต้องคอนเหมือนกัน
ใช่ ใช่เพราะว่าความสัมพันธ์ของเขาอีกอะไรเงี้ย
ใช่ไหม เอ่อแต่ได้ข่าวสนิทกันช่วงนี้
ดูสีหน้าแซมมี่
เอ้ย
เอ้ย
แซมมี่เหมือนไม่คอนเลยนะ
หมดละหมดละ
เออยังงงอะไรอย่างเราสองคนอ่ะต้องขยายตัวละครอะไรเงี้ยเพราะว่าในด้ายแดงมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ขยายเยอะทำไมมันต้องขยายยังไง
อ่าใช่ ถ้าเรื่องความ continue บุญอาจจะอาจจะไม่ได้ยากเท่าของตัวโอมฟุกเนาะเพราะแบบตอนในด้ายแดงอย่างของวินทีมเขาจะก้าวกระโดดไปนิดนึงหลายๆอย่างทั้งนิสัยตัวละคร background ตัวละครก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ใช่ผมแต่พอในเชือกป่านเราก็ต้องไปขยาย
อ่าใช่
background ตัวละครนิสัยจริงๆของเขารวมถึงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับ
ก็ต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงครับผม
อ่ะอย่างเฟรมอะเป็นไงบ้างได้ตามที่พี่นิวต้องการครั้งแรกเลยไหมทั้งหุ่นเอยทั้งแก้มเอยทั้งซิกแพคอะไรเงี้ย
อันนี้แอบ ผมไม่สามารถตอบได้เหมือนกันต้องให้พี่นิวตอบใช่ฮะเพราะว่าเรื่องภายนอกผมเองก็ไม่รู้ว่าดีพอสำหรับพี่นิวหรือยังแต่เราก็
ต้องให้คนดูเออ เออ
เต็มที่ที่สุดแล้วแบบว่า
แล้วระหว่างที่ถ่ายทำดีพอแล้วพี่นิวเขามีคำชมมะดีมากว่ะ เหมือนไม่มีคำนี้หรอ
นึกก่อนมีไหมวะ
เหมือน
มี มีมีแบบซีนนี้ดีว่ะเอออะไรอย่างงี้มีมีมี
มีมะ มีมะมีมะมีคำนี้มะ
มีมีมี
คือคือเราจะเป็นเราพี่บุญจะชอบแบบว่าเดินไปพี่พี่นิวได้ไหมถ้าไม่ได้บอกใหม่นะ
โอเคไหมได้ไหม ใช่
เออ
ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ไม่ต้องห่วงคือเราก็อยากแบบว่าให้มันออกมาดีที่สุดครับผม
อืม
หรือว่าเราจะแกล้งไม่ได้ยินดำน้ำแล้วก็คือเหมือนไม่ได้ยินเลย
ไม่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 
ไม่ได้ครับผมไม่ได้
ไม่
ลงน้ำบ่อยด้วย
เดี๋ยวได้ดำเดี๋ยวได้ดำน้ำยาวครับ
อ่ะให้เราสองคนแนะนำใน part ของเราตัวละครข้างหลังเป็นยังไงบ้าง
โอเคก็อ่ะในเรื่องตัวละครเดิมๆก็มี
โอเค อ่
ครับอ่า
อ่ะพี่
าดีน
รับเชิญครับ
เออใช่แล้วก็
ดีนพามวินท
วินีทีม
มอ่ะ
อันนี้ไง
อ่ามะนาว
พี่พึ่งมะนาวโอเค มาถึงตัวละครใหม่ๆอ่ะ
อ่าแล้วก็จะมีใช่ตัวละครใหม่ๆก็จะมีอ่านี่น้องวิวน้องชายของเฮวินแล้วก็เฮวานเนาะแล้วก็
โอเค น้องวิวครับ
อ่ะ
ตุน
ตุนครับ
ตุน
อ่ะ
อ่ะ
ครับ
อะไร
อ้าวว่านนะครับผมเป็นว่านครับ
อ่ะอ่าเฮียว่านเฮียว่านพี่ชายของเฮียวินครับผมอันนี้ก็
ใช่
แก๊งแก๊ง
แก๊ง เอบี
แก๊ง
เพื่อนๆเอ
ซี
บีซีใช่ครับผมสามตัวบาทอันนี้ก็น้องเบนซ์ในเรื่อง
เอ บี ซี ครับสามตัวบาท อ่า น้อง ปรินซ์
น้องปรินซ์ใช่ครับผมก็ต้องดูรอดูเนื้อเรื่องเนาะว่าจะเกี่ยวกับอะไรบ้างจะเป็นยังไงบ้างในตัวละครใหม่ๆเนาะใช่ครับผม
ปรินซ์ปรินซ์ ครับผม
มีทั้งหมด สิบสอง อี พี
สิบสองอีพี
ที่สองครับ
ครับผม
สรุปบอกได้ยังว่าเป็นแนวไหน comedy ดราม่าหรือว่า
คือเอาจริงๆอ่ะมันมันมันก็อาจจะไม่ได้ comedy จ๋าหรือก็ไม่ได้ดราม่าจ๋าคือมันต้องเป็นแบบเนื้อเรื่องให้มันมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างเนาะไม่ใช่แบบ monotone เดี๋ยวมันก็อาจจะดูแบบไม่ไม่ได้มีอะไรแต่พอมันต้องมีดราม่าบ้างแทรกบ้างอะไรอย่างงี้ครับผมใช่
ก็คือได้ดูวันนี้ป่ะ
ได้ดูวันนี้ครับ
ทุกคนดูโล่งใจนะดูมีความ
<laughs>
พี่นิวก็มีความสุขอยู่
โล่งใจแล้วฮะ
spoil ได้ไหมว่าความความเผ็ดความร้อนในเรื่องนี้มันจะมีแบบ
ไม่ร้อนสิว่ายน้ำอย่างเดียวจะร้อนอะไรอ่ะเปิดมา
หรอมันก็เห็นหงเห็นหุ่นไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ น้องคุณดู
<laughs>
spoil หน่อย spoil หน่อยสำหรับ อี พี เนี่ยสำหรับใน part ของของเชือกป่าน
ว่ายน้ำเลยไหมอีตอนแรกอ่ะ
อ่า
ว่ายน้ำเลยครับ
ไว้ไว้น้ำพอ
ว่ายน้ำเลย
ถ้าถ้าถ้าอิงจากไทม์ไลน์ของด้ายแดงเนาะก็จะเป็นซีนที่อ่าน้องทีมมาคัดตัวพอดีใช่ครับผม
ใช่ครับผมคือ
ก็จะเป็นซีนนั้น
ง่ายๆคือ อี พี หนึ่งของเชือกป่านประมาณครึ่งหนึ่งคือ อี พี สามของด้ายแดงครับผมคือเราจะปูเนื้อเรื่องมาก่อนว่าเฮ้ยก่อนที่จะมาชมรมว่ายน้ำน้องทีมตอนเริ่มเข้ามาหาลัยแรกๆครับผมใช่จะปูเนื้อเรื่องมาก่อน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เฮ้ยงั้นซีนนี้ก็แสดงว่าพี่วินก็ตกหลุมรักแล้วสิใช่ป่ะคะ
คือ เราจะ spoil ได้หมดไหมเนี่ย และ
Target on
ก็ก็ล็อกมงไว้แล้วฮะ <laughs> เราเราเล่นเราเล่น
ล็อกมง
ไม่ไม่คือมันก็แค่แบบฉลับฉลับกันเฉยๆใช่ครับผมก็แค่อ่ะมองเขาอาจจะมองมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้เฉยๆฮะใช่
ให้ฝาก
ได้ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องเชือกป่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ on เป็น อี พี แรกนะครับผมก็
ครับ
Between Us the Series
ใช่แล้วครับผมก็
ใช่ครับผมก็
on ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับผมแล้วก็ส่วน
ใช่ครับผม
วันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
อืม
ส่วนเวอร์ชัน uncut เนี่ยก็สามารถดูได้ทาง ไอ ซี อี เวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
ใช่ครับผมก็บอกเลยว่านักแสดงทุกคนครับผมตั้งใจทำอย่างเต็มที่มากเลยครับผมก็
ครับ
ใช่
ฝากพวกเราด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคร
ครับผัม
บ
เอ้า
ไม่ว่า
<laughs>
เลิก